ครับมื้อนี้ช่องไทบ้านเลี้ยงควายเฮาครับบิ๊กอุบลนิลมงคลตอนนี้มาเยี่ยมคุณแม่เฮาเนาะครับคุณแม่ยังครับมื้อนี้
แม่ปอค่ะ
แม่ปอเนาะครับเนาะอยู่อำเภอวารินเฮานี่แหละครับผมตอนนี้คุณแม่เลี้ยงควายจักตัวแล้วครับตอนนี้
ค่ะแม่ปอ เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวครับเนาะแม่เนาะตัวนี้ลูกสาวไผครับแม่คืองามเถอะนี่
ค่ะ ตัวนี้ลูกสาวเก่าเจริญจ้ะ
โอ้ตัวนี้ลูกสาวเก่าเจริญโอ้เขาให้หลายปานไหนคุณแม่
นี่นี่แม่เพื่อนนี่แม่เพื่อนนี่ โอ้ยบ่ว่าค่ะบ่ว่า
โอ้ตัวนี้บ่ว่าเนาะครับลูกสาวเก่าเจริญ
จ้าเอาไว้ค่ะ จ้าเอาไว้แต่
ตัวนี้เลยครับนี่
ตัวนี้อันน้องของเก่าเจริญอัน
อ่า
บิ๊กอุทัยจ้ะ
โอ้ครับผม
บิ๊กอุทัย
ครับลูกพี่กูไทยให้ให้ลูกดีเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับผมตัวนี้แม่นี่ท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องแล้วค่ะท้อง
ตัวนี้ท้องก็ได้ไว้ครับแม่
อันท้องบิ๊กอุบลค่ะ
โอ้ตัวนี้ท้องบิ๊กอุบล
สี่ วันที่เจ็ดนี่ก็สี่เดือนแล้วค่ะนี่
โอ้ครับคุณแม่สมไว้หลากหลายเนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับตัวนี้นอนอยู่นี่เลยครับคุณแม่นี่
ตัวน้อยๆนอนอยู่นี่โอ้ยลูกสาวลูกสาวสวยเจ้าค่ะนี่ลูกพี่อุบลนางสาวสงกรานต์นี่นางสาวสงกรานต์
โอ้ลูกลูกสาวโอ้สาวสงกรานต์ลูกบิ๊กอุบลเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบสองนะคุณแม่เนาะได้จักเดือนนะครับลูกสาวบิ๊กอุบล
จ้า แม่ โอ้ยเขาก็ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียวเนาะครับเนาะ
เดือนเดียว แม่เพิ่นชื่อทองเหลืองแม่เพิ่นกล้วยสาวกล้วยสาว
แม่ทองเหลืองควายสาวเนาะครับเนาะตัวน้อยนี่บ่ได้เปิดราคาบ่ครับนี่
จ้า บ่บ่จะบ่เปิดค่ะเอา
โอ้เก็บไว้
จ้าเอาไว้ซะก่อนค่ะ
เอาไว้พัฒนาต่อไปเนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอ่อตัวนี้ลูกไส้ของไผครับคุณแม่นี่
จ้าโอ้ยอันนี้ลูกชายของอันนี่แม่เพิ่นแม่ดอกมะลิลูกชายเธอ
โอ้แม่ดอกมะลิ
ลูกชายเพิ่นนั่นเทอร์โบ
โอ้ลูกไส้เทอร์โบ
โอ้ยแลมโบแลมโบแลมโบอันพ่อเพิ่นนั่นพ่อเทอร์โบ
โอ้ยแลมโบลูกลูก เทอร์โบของพี่ศรีจันทร์เฮาเนาะครับเนาะโอ
จ้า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 เอาไปสมกับเฮียเพิ่นอยู่ตอนตอนที่ว่าเทอร์โบเพิ่นอยู่กับอันอยู่ยโสนะจ้า
้ โอ้ไปสมกับอ่าครับผม
เอาไปสมตูเอาไปสมตู
ไปสมอยู่ตอนเทอร์โบ
จ้า อยู่กับเฮียเฮียยัง
ครับผม
เฮียยังเนาะลงชื่อเพิ่นละล่ะ
ครับผมตอนนั้น ตอนนั้นไปไปสมกับเอ่อเสี่ยโอนะครับเนาะเสี่ยโออเจริญยนต์เนาะครับเนาะตีกีเนาะโอเป็นลูกเทอร์โบรอครับ
โอ้เสียโอเสียโอจ้าเสียโอ จ้าจ้าจ้า ลูกเทอร์โบ
อ๋อตอนนี้ก็ลูกสาวบิ๊กอุบล
ลูก จ้าลูกสาวพี่อุบลเขาก็ได้เดือนเดือนกว่า
ครับ เลี้ยงควายนี่ก็ม่วนเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมวนมวนมวนมีความสุขหลายมันบ่ได้ซื้อให้กินหญ้า
อ๋อ ครับผม
สาเหตุที่มาเลี้ยงควายก็ย้อนหยังบ่หญ้าเฮามันหลาย
เออหญ้าหลายเนาะครับเนาะ
นี่แต่ผู้อื่นมาตัดเอาก็เลยว่าโอ้ยไปหาซื้อควายมาเลี้ยงเถอะก็เลยว่า
ครับ แต่ว่าราคาขายไปได้ขายดีบ่แม่
ขายดีขายดีอยู่ได้ล่ะ
ครับโอ้
ขายดีอยู่พ่อฟังอยู่
ตัวนี้ได้เข้าไปแววว่าเขามาให้สามแสนบ่ขายวะที่แม่
โอ้ยเพิ่นนี่ว่าจังซั่นแหละค่ะเพิ่นเพิ่นบ่ว่าค่ะเอาไว้ซะก่อ้น
โอ ตัวนี้ก็ค่าโตก็เป็นแสนแล้ว
จ้าจ้า
โอ้เลี้ยงควายนี่มีแต่ดีเนาะแม่เนาะ
จ้าดีเดี๋ยวออกกำลังกายนำ
โอ้ ครับ
เฮาก็บ่ได้ซื้อให้กิน
ครับ
กะม่วนมีความสุขอยู่
ครับ โอ้ดีดีใจหลายครับเห็นพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เลี้ยงควายแล้วก็ควายมีราคาแล้วก็
จ้า
บอกง่ายๆเนาะครับเลี้ยงควายงามสายพัฒนาก็มีมีแต่กำไรเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยก็มื้อนี้ก็ช่องไทบ้านเลี้ยงควายเฮา บิ๊กอุบลนิลมงคลก็ได้มาเยี่ยมคุณแม่ยังครับ
แม่ปอค่ะ
แม่ปอนะครับเนาะมื้อนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับผมมาชมคอกควายสายพัฒนาเฮาครับควายอยู่นี่มีแต่ราคาครับผมแต่ว่านังตูเพิ่นก็ปิดการขายไปแล้วครับผมแล้วก็มาเบิ่งลูกสาวของบิ๊กอุบลอัปเดตให้ฟังครับผม
ค่ะ
ครับมื้อนี้ทั้งช่องก็ขอขอบคุณกดกระดิ่งติดตามนำนี่ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ